โรงเรียนบ้านกล้วย เป็นโรงเรียนประถมศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม โรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เข้ามาใช้ในหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน โรงเรียนเน้นการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนลงมือทำและปฏิบัติจริง ทำจริง ต่อยอดได้ และได้ความรู้สู่นักเรียนโดยตรง งบสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข โครงการศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขทุกปีการศึกษา และนำมาสร้างแหล่งเรียนรู้ด้านอาชีพให้กับนักเรียนและผู้ที่สนใจในการศึกษาเรียนรู้ โรงเรียนจัดทำโครงการโดยอิงบริบทชุมชนเป็นหลัก ซึ่งประชาชนในชุมชนส่วนใหญ่ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ รวมถึงการนำนวัตกรรมมาใช้ในการทำโครงการตามหลักเกษตร สี่จุดศูนย์ โครงการเลี้ยงหมู โครงการเลี้ยงไก่ไข่ โครงการเลี้ยงปลา โครงการเลี้ยงวัว โครงการอาหารสัตว์ และงบประมาณสนับสนุนองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้ทำโครงการปลูกเห็ดฟางโรงเรือน